บัดนี่นางึ้นว่าคนเหนี่หนหฮเกิดมาต้องมีแม่อยม่ยขันบ่นมีแม่แท้สังสิได้เกิดมา ฟาหนักลือนนอผู้พาผานโบอาเอหยัางมามขันสังสาเทียมได้ไยผู้ลืมคุณแก้วมันดาผู้เป็นแม่ตกนรกเทียงแท้เขานาวาเนโน ได้รับความนวดเดือดร้นหอนหิงบ่มีหายตูกบายเวจีแม่นบ่มีย้ำแล้วนะมานดาแก้วมีคุณอนันเนกบ่อาจนับขันอันถวนคุณแก้วเมิี เมน,นเสียวแผ่นฟ้าเป็นกระดาษท่องเขียนนะเอาพเขาเป็นปากกาเขีดเขียนพระคุณเจ้าหอมนะเอานาทีท่านน่ สาโมโทกวางไงมาเป็นมือเขตแต้มพระคุณเจ้ากระบอบพรมคุณแม่ไหลกระดอ พอกกัคือกันอน,นั้นตตั้งสงไขยนับบ่ไหวพระคุณทานหาประมาณบ่มีใดแนวใดใดบ่มีทอขอให้พวกพี่น้องประคองไว้อย่าลบคุณนา ตั้งแต่มือเกิดพุนคุณแม่ดูแลคอยถนอมบุตตาอยูส่วสวรรแหลงสศองหนะคุณแม่อคอยคอยเฝ้าถนอมเอาหาอ ตั้งแต่น้อยจนได้ขันใหญ่ามากนาคุณแม่หาของปอนแต่ยังนอนอยู่ในโอยัอยงบ่หูเหตุดได้เหให้ว่าแอวนมนาคุณแม่โจมว่าขึ้นมือนตาดวง เอียพีโอคุณแม่วิไลเห็นยุงไว้บ่ให้ตอนะคุณแม่หอมดมแก้มนิ้มดมลูกย่างอนคุณแม่ยำข่าโมกคุณแม่โจกข,ข่าปอนยำหอนกับพัดวีนนะ นอกจากนี้ขี่เหี่ยวกะเทียวบายเหม็นปานใดกะฟุ้มฟ้ายเช็ดโถยดูเกียงคุณแม่อดสาเลียงบดตาจนว่าใหญ่จูนว่าได้ปากว่าพระคุณเจ้ากะเล่าสอนนะ สอนให้หัดเดินสอนให้ยืนสอนให้เดินสอนให้เอินพ่อแม่สอนให้เอินเท่าแก่เอินพ่อแม่พี่น้องลุงป้านายหนาสอ,อนให้เอิ่น้องอายเอินปู่ย่าตายายให้หูจักจับบใบเวียกงานกันสร้าง สอนให้ทางเลียนลงก่อกลางก่อไก่หู้จักหน่อยจากใหญ่ให้หู้จักปากว่าออผักคุณเจ้าก็เล่าสอนนะกินบ่เป็นแม่กาปอ เป็นแม่กะก่อมเพียนทานอ้ํจนใหญ่กะมาแล้วกะเล่าต่อนะพ่อแม่สงจนวัดเอาหาให้กินอยู่บ่เศร้าขอว่าเจ้าดอกเป็นหัว ลูกเป็นพ่กเป็นพวังพ่พอแม่เลี้ยงลำได้ให้เพียงกำดอกเกิงกันแม่กินข้อเมื่อลาปัน treo cả phôi cửa đến hôm lửa trạc bột tạ tồn im tìm chẳng em càng sát tàng hay bột say hà thấy lục trai อยากเป็นเจ้าเป็นนายเป็นตำรวจกวดมากระพาโสมุทหารนนะอยากเฮ็ดเวีย้ยจบานกระพานให้ทำนาอยากศึกษาเรียนมุนเป็นสังคนนอ,อกการค้าอยากศึกษาเรียนลู้ เป็นคุณครูเป็นแพทย์ใหญ่พ่อแม่ตามเหตใดขันหาให้โคโซแนวนาเลี้ยงใหญ่แล้วผัดลืมแม่มันดานี่ไปมีพันลายามผัดเราลืมสองเท่า เอาเมียแล้วผาดลืมคุณป้าปอยแป้วพัวแล้วกะจอยลืมเท่าบ่าเอาหายาำพินทุกพนนาจังเฝ้าแลนมาขอให้ทอดายกับ่อพอมขันแลนมาหน่อขอเลือเ่อยนะมีเงินท้อ แม่ป่านัหของเนียวใดแม่ป่อนใส่โลกผู้น้อยผู้ใหญ่เที่ยวมาไทยอยู่บอันเมื่อแล้วผัดแอวมู ผู้ยุไกกะวนผู้ยุไกกะวนมาขอแอวแต่แนวเดียวบ่มีไผ่สิมาเดียวแม่ผู้เดียวผลืมจอขอแอยแต่ทางสิมาเบาขอเอามุนแต่นา ินเท่าเพิ่นแก่แม่ผู้เดียวเลี้ยงบ่ได้คันไทยแลแฮวพาดบ่แทนลดค่าแค่หันนอางมนุอ่างมนุอางมนุ คือเพื่นเรานิทานเก่าโบรันการเดินย,ยุ่มดึ้เป็นนิทานชาวนาสากันมาดังก้องน,นะบ้านกระเดาตาท้องพลยาโสทอนในยินบ่ลกชายขาเลี่ยงเสียงโคนเมาดอกสาไป เดียวนี้เพื่นหากเ็ดธาตุไว้เป็นที่ไหย่ยอนุสรณนะ์ทั้งจังหวัดยะโสธรแต่ก่อนมานั้นแล้วนะยังมีไอ้กำพาอยู่กับแม่มารดาถึงฤดทูทำหนะาก็เเราไปตกกามนะ ฝนตกมาอเอาควายตูไปไทยหนาวออก,กาบานลูกชายออกจากบ้านแต่งามเศร้าดอกก่อนงานน่ายนะมันเป็นคนโหดลายเครียดง่ายหายเร็วเอาควายไปไทยนาจนว่าสวยหิวเขานา Ha แม่นดาสิไปส่งอยู่ในทงกว้างคอยได้กะบ่เห็นนะจนว่าตะเว็นขึ้นสวยพอเพลนแดดแก่จังเห็นแม่ได้ย่างเฝ้าข้าวนั่นว่าย่างมานะแม่กะบ่ได้ซากะเฝ้าย่งไว้วางแต่ว่านามันไกลกะย่งมาจนหิวลา นะมาถึงแล้วมาดาเกินใส่รีบมาไว้โนแก้วแม่มาแล้วแห่ดวนมา โลกูกชายบอ้ซากับเฝ้าแลนทันทีเพราะมันมีโกธาคันเขียดฟุ้นสุนอาหามน่ามันหิวไหลจนถึงคันว้าเมึงมึงมันมันมัน,มน,มน,มนดานัง้งกา้อาอ้อยก้องเข้ากับก้องไมหน่อย,นอยเนวกินกับหน่อยหน่อยทั้งปล่อยได้มือ นะโลกชายนาะบึงขึงเข่าใส่เล่นไปหาส่วนว่าทางมันดากาวะว่ากินสะเดลาอิมนะ่มอยู่นาเมกะว่าอยู่ในใจเมกะว่ามากินสาวโลกลาเหิบมาเฝ้าอย่าเอปไนนะา คันบอยิมแม่เสียหาดอกมาให้อยู่ในเฮือนอยังมีโยโโอยู่ลูกกะคูดาปล่อยเคียดว่ากองเขาหน่อยร้อยเขาใส่แอกไทยนะปวดแอกน้อยแล้วกาได้โอ้ยแล่นมาใสผู้มันดาม โดยบอฟังคำจาดอกแม่วอนน้องขอเอามันกะตหัวเทา หว่าท้าลมลงตายมิดสีลิมตายคักบอละบาดนี้อีผีบายหาต่ากับมีเว้นเขียนนำทานโอ้ย มันข่าแม่แล้วมันจึงเอากล้องเขาน้อยเปิดออกดอกมากินนัะนั่งอยู่ธงนอปลาตินแม่ต้นขันตายแล้วเลียวเห็นมานนาแก้วหัวใจโอ ก็ไหวบนว่าใจเกิดสะบันเกินเขากะว่าลงหนาพ่ากว่าบาปเบเสมาเกิดกับตนกว่าแต่เปลี่ยนป่า,าปังขันบาปเวนน้ำเสมหนาจึงลูกไปว่ ข้อขอมันขอขอมันโนต้นเมลูกหากเพตพลพาแท ดาจ้อจงอภัยย่าให้โลกนี้ได้เป็นบาปปังย้อละพอความโกทางสั่งใจบ่ทันได้บาปนี้ขอน้ำว้ขออภัย ลูกเนี่ยแม่เอ้ยแม่ขึ้นมาลูกน้อยยะตายทอนนะออแม่ สิละเจ้านท่านเกาเข่าบันยัยข้าแม่ตายเพราะความหิวมืดมัวเมาบาข้าแม่ตายเพราะหิวเขาเอาคอนมาแล้วตีต่อย เคียดว่ากองเขาาน่อยว่าเนี้วกินน้อยหน่อยลอยใส่แม่เร็วผัดปล่อยคอนใส่หัวแม่อดจอยหลดตายมอยมนาแม่นบ่ขคืนนั้นนอกน้ำสาหารทายู่